สวัสดีครับวันนี้เจอกับผมอีกแล้วนะครับวันนี้กะมาแกะพัสดุนะครับผม ลูกชายนะครับสั่งไพ่ทาโร่ไปนะครับเป็นยังไงนะครับผมเราก็แกะดูของนะครับก็ปกติครับนี่นะครับผม ก็มีเท่านี้เลยนะครับเป็นเป็นการ์ดทาโร่กล่องสีม่วงนะครับผมนี่ประมาณนี้นะครับผม นี่ A Modern Nice Deck นะครับ Cosmic Cycle Tarot Follow of the Life of Smoke Character Living in the Modern Society นะครับ ประมาณนี้นะครับผม อ่านี่นะครับด้านข้าง Cosmic Cycle นะครับผมเป็น Cosmic Cycle Tarot นะครับนี่มาเดี๋ยวเรามาแกะกัน อ่าเดี๋ยวให้พี่ประเดวแกะนะครับ เอาเดี๋ยวแกะเลยดึงเลยแกะเลย เออ อ่า นี่นี่ครับประมาณนี้เอาพี่ประเดวแกะข้างบนเลยครับ เปิดขึ้นมาเลยโอเคนี่นะครับ อ่าเทมาเลยครับผมเทเดี๋ยวพ่อเทให้นี่นะครับไพ่ทาโร่นะครับ นี่โอ้หล่นมาแล้วหนึ่งใบ อันนี้มันเป็นใบท้ายสุดนะครับ อันนี้เป็นใบเป็นใบท้ายท้ายสุดอ่า นี่ก็ไม่มีอะไรเลยนะเป็นของเปล่านะครับ เอาไปดูเลย ดูดู นี่ครับ มาเดี๋ยวเดี๋ยวตัดปารีไว้ อ่านี่นะครับผม ก็มีไม่รู้กี่ใบนะครับหนา หนาหนาอยู่นะครับ นี่ก็หนาอยู่นะเออประมาณนี้นะครับ นี่ก็จะมี The Food นะครับนี่ มีจีเชียวนะครับ High Risk นะครับนี่ประมาณนี้นะครับ นี่นะครับก็เป็นประมาณนี้นะครับผมนี่ โอ้ล่วงเลยนะ นี่ก็เป็นด้านหลังนะครับ ก็มีอยู่หลายใบนะ ราคานะครับผมหกสิบเก้าบาทนะครับผมนี่ นะครับ อืม เป็นการ์ดแบบกระดาษนะครับบางๆหน่อยนะเออการ์ดบางๆหน่อยนะ เดี๋ยวก็เอาไปเล่น ได้นะครับผมนี่ เป็นภาพอนิเมะนะครับผมเป็นภาพแบบอนิเมะนะเออนี่ ใครสนใจนะครับก็กดไปสั่งดูได้นะครับใน TikTok Shop นะครับผม นะครับผมนะมีหลายแบบนะแบบนี้จะเป็นแบบอนิเมะลูกชายผมเป็นคนเลือกนะครับผมนะ มานี้นี่ครับหนาอยู่นะหลายใบอยู่นะ ไม่ทราบว่ากี่ใบนะ เขาก็ไม่ได้บอกนะว่ากี่ใบเราต้องนับนะผม ก็น่าจะครบครบเซตนะครับครบเซตในการเล่น อ่าในการเล่นไพ่ทาโร่นะเออครบเซตอยู่นะเออ ก็หลายใบเป็นร้อยอยู่นะอืม นะนะนะครับผมโอเคนะผมคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe TikTok และ YouTube ไปด้วยนะครับผมมีอะไรก็คอมเมนต์ใต้คลิปด้วยครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ